เอ๊ะ
มาหั่นหัวไชเท้ากันปึ๊บ นะครับก็ใส่ไป ยิ่งใส่เยอะยิ่งหวานนะครับแล้วก็หั่นหอมหัวใหญ่นะครับเป็นสองแฉกอย่างนี้เลยเอาใส่ทั้งหัวเลยนะครับ
กินหรือยังพี่ คนละครึ่งหอมใช่ไหม
หอมหัวใหญ่นะครับ ครึ่งหนึ่งจากนั้นนะครับรากผักชี ที่จริงปั่นได้ก็ดีนะครับแต่ไม่ปั่นก็ทุบเอามีด
ไม่ไหวหรอก มีดเล็กเกินไป
โอเคมาลงหม้อเลย
โอเค อ่ะอ่าโอเค
นี่หนึ่ง ที่หม้อก่อน
อืม อืม
ที่หม้อ
ครับผม
เราก็ต้มเล้งไว้นะครับพอเราต้มเล้งไว้นะฟองฟองถ้าเราอยากได้น้ำใสๆก็ช้อนฟองออก ฟองเนี่ยเราก็ช้อนออกไป
สีฟ้านะพี่นะจ้าจ้า
ถูกแล้วพี่ช้อนฟองออกนะครับ
สีเขียวนี่น้ำตก
ช้อนฟองออกช้อนฟองออก
ค่ะ ค่ะสีเขียวน้ำตกสีฟ้าสีน้ำใส
ช้อนฟอง ช้อนฟองออกให้เยอะที่สุดนะครับแต่วันนี้
ครับผม
เราเน้นกินฟองด้วยนี่ทั้งหมด
ครับลูก โอเคสวัสดีค่ะพี่น้อง
ลงไป
ค่ะ
โอเค ปิดยังปิดก่อน
กันแกโอเค
นี่นะครับ เราไม่ได้โปรโมทนะแต่สองถุงนี้พอดีเลยประมาณน้ำประมาณสัก ห้าสิบห้าสิบคนกินนะครับหรือว่าประมาณแปดสิบ เราก็แกะไปเลย
แปดสิบนี่ไม่พอ ที่นี่ห้าสิบคน
เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับใส่ไปได้เลย
เออหยงอ่ะ
เราก็แตวถุงลงไปนะบ้านๆแบบบ้านๆเอาถุงลงไปเลยแตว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  เราก็ให้ข้างในหมดด้วย แกะใส่ไปเลยสองถุงนะครับ จากนั้นนะครับก็รสดีต้มผัดแกงทอดอร่อยมาก
อ่าเธอไม่ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เธอนะ
ไม่ต้องสปอนเซอร์หรอกเราก็อยากสอนไง
อืม
นะครับก็ใส่ไปถ้าเราไม่มีช้อนโต๊ะนะอันนี้ซองสิบสองบาท
อืมสิบสองสิบสามบาทอ้าวขึ้นหนึ่งบาทละปกติเห็นสิบสองครับลูก
สิบสามบาท ใส่ไปเลยนะครับ หมดซองเลย
เออเรียกเรียกพ่วงไง
หมดซองไม่ต้องกลัวนะครับ
เอออันนู้นเตะเหรอเออชอบเลย
ซองสิบสามบาทนะครับ
อ่า
น้ำประมาณแปดสิบคนโอเค
เอเดนไม่ต้องเรียกให้อยู่ได้ไหมลูก
จากนั้นนะคน
เธอเหงาอะไรอ่ะ อ่าคนครับ
คน
อืมคนมนุษย์ใช่ไหมคนกับมนุษย์
แล้วก็ปล่อยได้ ผมคิดว่าโบสถ์มีก็เลยว่าแบบน้ำใสเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อะไร
ไม่มีนี่ไงพี่ฝนพี่มีอยู่
อ่ะ
โบสถ์อ่ะ
โอเคชิมนิดนึง
ใช่ใช่นั่นไงพี่เออตัวนี้ถุงก็มีเยอะแยะ
อร่อยมาก
อืม
หากเรามีน้ำกระเทียมดองนะก็ใส่ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบหวานเผ็ดเปรี้ยวเค็ม
อ่าอ่า เอาแบบบ้านๆเนาะ
โอเคอันนี้เสร็จละ
อ่าสูตรบ้านๆแบบรวดเร็วทันใจกินในครอบครัวก็ได้เนาะเริ่ม
จบ นะอันนี้เราแต่งสีนะครับอย่าใส่เยอะนะมันจะมันจะเหม็น
อืม
แต่อันนี้ก็น้อยไปแต่ก็ไม่เป็นไร
มีไหมอ่ะ หมดละออบละ
ไม่ต้องไม่ต้อง
น่าจะมีไม่มี
ใช้ฝาเขียวหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ
อ่า
ประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะถ้ามีนะ
อ่า
ก็แต่งสีเพื่อที่เราจะให้สี
อันนี้ซีอิ๊วขาวอ่ะดะ
ซีอิ๊วขาวใช่ไหม
เอาไปอืม นิดนึง อืม
ซีอิ๊วขาวตาสูตรหนึ่งนี่นะ
ใช่
ซีอิ๊วขาวนะหากเรามีนะครับประมาณสามช้อนโต๊ะนะอันนี้คำนวณละปั๊บ
หมูบดนี่ลวกไว้ไหมหรือว่าใส่ตู้ไว้ก่อน
อ่าหมักไว้ครับเดี๋ยวผมหมักก่อน โอเคจบ
โอเค
น้ำนี่พอไหม
จบแล้วจ้า
อยู่แล้ว
ลืม
โอเคมาอันนี้นะครับเราก็สำหรับคนชอบหวานนิดๆนะปกติใช้น้ำตาลกรวดนะแต่ประมาณสัก
โอเค โอเค
ร้อยกรัมถึงร้อยห้าสิบแต่เราใช้น้ำตาล
อืม อืม
ใส่เข้าไป
มิกเข้าไป
อันนี้น้ำตาล
นี่ยังก็ได้
ตีไปเลยนะฮะสามช้อนโต๊ะ
อ่า อืม
โอเคเรียบร้อย
อ่า
เราก็ทิ้งไว้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็กินได้
อ่า
โอเคปิดฝา
โอเคเลิศ
ไหนช้อนอ่ะ ซิมเบิง อีกรอบนึง ถ้าเราอยากให้น้ำใสก็ช้อนฟองออกนะครับ อร่อยมาก
ไหนโอเคใส่นิดนึง
นะครับนี่สำหรับเราแบบเวลาลวกเส้นอะไรมันจะจางพร้อมกินเลยเราใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะครับ
พร้อมกินเนาะ อืม อ่าเผื่อพี่น้องของเราไม่อยากปรุง
สำหรับอันนี้น้ำประมาณสัก ยี่สิบลิตรนะน่าจะถึง
อืมน่าจะหนึ่งถัง อาร์โอหรือเปล่า
หนึ่งถัง ใช่
อืม
ยี่สิบลิตรก็ประมาณกินได้ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบคนนะสองช้อนโต๊ะโอเค
แต่โบสถ์เราไม่ใช่นะ ปิดฝาไหมพี่วี
ปิดจะแม่ปิดแล้วก็เบาๆเปิดเบาๆ
ปิดเหรอ อ่าอ่า
การหมักหมูนะครับ รสดีหนึ่งช้อนหนึ่งอันนี้หมูหนึ่งกิโลนะครับผมหมูบดใส่ไปเลยรสดีหนึ่งช้อน
อืม
แล้วก็
โอเค อันโลโยนะ
เราไม่จำเป็นหมักแรงไม่ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องหมักอ่า
หนอดูเคี้ยวเขาจะจ้องใจอยู่นะ
ไม่จำเป็นต้องใส่ผงนิ่มหรืออะไรนะครับเราใช้น้ำตาลนะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันอ่าน้ำตาลใช้สองช้อนโต๊ะเลยเพื่อที่ไปทำให้หมูนิ่ม
น้ำตาลเด้อบ่แมนผงชูรสนะพี่น้อง
สองช้อนโต๊ะนะครับโอเค
ผงชูรสดองเนี่ยพี่ชาย
แล้วก็
เหมือนมากเลยอ่ะเนี่ย
ซีอิ๊วขาวนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ใส่ไปเลยนะครับสามช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สามโอเค
应该比好了，要么比真假，哦不要。
โอเคจากนั้นนะครับเราก็ ต้องขยำเอานะขยำจะง่ายกว่า
ตุกปูตุกปู
หากมีรากผักชีอะไรเราก็มาใส่ได้นะครับแล้วก็กระเทียม
ข้าวผักชีหมดแล้วบอก
กระเทียมบดนะ อ่าแค่นี้นะครับ
这就是คนชีวิตวันชู
โอเคจากนั้นนะไปแช่เย็นไว้ อ่าเราจะขายแล้วก็ออกมาลวกได้เลยเดี๋ยวจะสอนวิธีลวกนะ
จะกินจะกินไม่ใช่จะขาย
ถ้าเออถ้าเราจะกินนะโอเคใส่ตู้เย็นไว้ช่องธรรมดา โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา